ใช่ปีที่ 2 แล้วก็ได้รับเสียงตอบรับอย่างดีจากปีแรกนะครับ ก็ปีนี้ปีที่ 2 ก็ก้าวอย่างมั่นคง แล้วก็ได้รับความร่วมมือมากมายนะครับ ก็ขอบพระคุณมาก ๆ ครับ
ปีนี้เป็นไงบ้างครับได้ partner ที่ดีตอนนี้มันมีความอะไรแปลกใหม่บ้างครับสำหรับปีนี้
partner ที่ดีเสมอ <laughs> แล้วบ้านเราก็จะมีสมาชิกมากขึ้น ใช่ไหมครับ เป็นบ้านที่อบอุ่นค่ะค่ะ
ครับสำหรับปีนี้เป็นยังไงบ้างครับ จะมีอะไรเพิ่มเติมจากปีก่อน
ก็เข้มข้นมากขึ้นแน่ๆนะครับ แล้วก็กิจกรรมนี้แน่นเลยทั้งตั้งแต่2ถึง7นะครับกันยายนนี้ก็ถ้ามาแล้วก็อยากให้ได้รับอะไรกลับไปนะครับ อย่างน้อยมาเจอกันปีละครั้งก็ยังดีคนในวงการเดียวกันนะครับ มาแลกเปลี่ยนความเห็นกันนะครับ storytelling กันค่ะ
ใน part entertainment มันจะมีอะไรตื่นตาตื่นใจไหมครับ
ศิลปินต่างๆมาแน่นะครับ ก็ศิลปินทั้งในประเทศแล้วก็นอกต่างประเทศเนี่ยก็ line up กันอยู่นะครับ แล้วก็ ไฮไลท์ของเขาก็แน่นอนต้องเป็นภาพยนตร์ที่มาภาพยนตร์และซีรีส์ที่มาจากทุกๆประเทศทั่วโลกครับ
partner ครับเป็นไงบ้างในการมาร่วมจับมือกันรอบนี้ค่ะ
ค่ะ เป็นไงคะ
ค่ะในส่วนของฟอรัมนะคะครั้งนี้ก็จัดเต็ม
ขอบคุณมากนะคะ จัดเต็มเออ
เพราะว่าเราต้องการนำเอาตัว TILFF เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการ
นะคะ
Bidding World Pride
ขอบคุณค่ะ
ใช่ไหมคะ แล้วก็เราบอกแล้วว่าประเทศไทยมันต้องนำสมรสเท่าเทียมผ่านแล้วเนาะ
ใช่
เนื้อหาฟอรัมจัดเต็มนำไปสู่การเปิดประเทศ
ใช่
แล้วก็ทำให้เป็นประเทศแรกของเอเชียด้วยเรื่องนี้
ใช่ต้องเป็นหับนะฮะใช่ค่ะ
ต้องเป็น hub ค่ะใช่ค่ะ
ครับก็ของ BrandThink ก็มาใส่แว่นตามองในภาพ economic อะฮะ
อย่างนี้เลย
ใช่ก็ดู ภาพกว้างแล้วก็ดูเจาะลึกไปในเรื่องของแบบเศรษฐกิจเนาะเรื่องวัฒนธรรมต่างๆใช่ไหมฮะก็มี
ค่ะค่ะ
session อย่างที่คุยบนเวทีเมื่อสักครู่ไปแล้ว ก็คิดว่าแบบจริงๆดีใจที่ได้มาร่วมงานนี้เพราะว่าสนใจเรื่องความหลากหลายตรงนี้มากๆแล้วคิดว่าแบบความหลากหลายสร้างการเปลี่ยนแปลงทางความคิดได้
ค่ะ
อันนี้เป็นสิ่งที่ BrandThink เชื่อครับ
ค่ะ ค่ะ
จะมีอะไรเสริมไหม
ครับส่วนของทางสมาคมก็จะมีผู้ประกอบการซีรีส์ต่างๆนะครับจะมาออกบูธเสนอผลงานของปีนี้แล้วก็ปีต่อไปนะครับเพื่อให้ ไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติหรือคนไทยก็ดีหรือแฟนคลับได้มาสัมผัสและได้มาพูดคุยกัน แล้วก็จะมีคิวของนักแสดงศิลปินที่เล่นซีรีส์มาร่วมงานนี้ด้วยครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมบนเวทีก็ตามหรือ่ตรงหน้าบูธของค่ายของแต่ละท่านนะครับ
อืม ใช แฟนคลับเตรียมเลยแฟนคลับเตรียมเลยแฟนคลับเตรียมเลยนะคะโอเคค่ะ
นะครับเต็มเลย
Drag เป็นไงคะ Drag 101 ขอร่วมด้วยนะคะ
คุณเต้ก็ต้องมาเป็นส่วนหนึ่งแล้วแหละ
เอามาได้ได้ได้
จะบอกว่าจริงๆตั้งแต่คุณเต้นำตัว Drag Race เข้ามา
Drag Race Drag Race Drag Race
จริงๆแล้วมันเป็นของขวัญชิ้นใหญ่มากของ community บ้านเรา แล้วก็มันเติบโตมาเรื่อยๆเนาะแล้วก็ตอนนี้มันอยู่ในหลายๆสื่อแล้วก็อยู่ภาพยนตร์แล้วก็documentary
ค่ะ
เยอะมาก
อ่า
ก็มางานนี้คนจะได้เห็นเลยทั้งว่าเอ้ยถ้าต้องแต่ง drag สักครั้งหนึ่งจะต้องทำอย่างไรบ้างตั้งแต่ต้นจนจบอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีโชว์มากด้วย
ใช่ ใช่ที่ไม่ต้อง documentary มาบันเทิงก็ได้เออมาบันเทิงก็ได้ค่ะค่ะ
ได้มีทุกแบบเลยครับ ครับผม
อ่า ครับปาน
สำหรับครูบานนะครับครูบานเชื่อว่าภาพยนตร์เนี่ยเป็นศิลปะอีกแขนงหนึ่งที่ทุกคนควรจะมาเสพ
อืม
มาเอาเรื่องราวให้เพื่อให้เป็นแรงบันดาลใจให้คุณทั้งหลาย
อืม อืม
แล้วก็ปีนี้ครูบานก็มีโอกาสได้มาออกแบบ ถ้วยรางวัล เนาะให้กับTILFF
ใช่
ของเรา
ใช่เทศกาลของเราครับ
นะครับ เทศกาลของเรา
A home for every heart ครับ
พี่แก๊ปอะคะอันนี้
ครับป้าครับป้า
ก็จริงๆต้องบอกว่าในปีนี้น่าจะเป็นเขาเรียกว่ามิติใหม่แล้วก็เป็นครั้งแรกของประเทศไทยครับที่มีการนำผู้ประกอบการจากต่างประเทศเนี่ย
อืม
เข้ามาในประเทศไทยในการซื้อขายคอนเทนต์ในประเทศไทยซึ่งปกติเนี่ยเราก็ต้องบอกว่าเราออกตลาดต่างประเทศกันอยู่แล้วแต่ครั้งนี้เปิดโอกาสให้กับผู้ประกอบการอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็น
มากดีมาก
BL หรือ GL เนี่ยทำการซื้อขายคอนเทนต์ในประเทศไทยเลยซึ่งอันนี้ผมว่ามูลค่าในทางการตลาดก็จะสูงขึ้นด้วย
ชวน
ใช่
และอย่างตอนนี้ซีรีส์วายหรือว่าวงการวายถึงยูนิคเนี่ยมันเป็น
เข้ามา
signature หรือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์เราจะกระตุ้นยังไงให้มันแบบปังขึ้นมา
จริงๆจะกระตุ้นยังไงใช่ไหม
เราจะกระตุ้นยังไงคะเราจะกระตุ้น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 
คืออย่างนี้จริงๆต้องบอกว่าจริงๆแล้วคอนเทนต์วายไทยอะครับไม่ว่าจะเป็น
ปั่นมันขึ้นมากระตุ้น
BL หรือ GL ตอนนี้ของประเทศไทยผมว่าเป็นที่ยอมรับในตลาดมากพอสมควรอยู่แล้วเพราะว่ามีความหลากหลายมากๆแต่ถามว่าจะกระตุ้นไงเนี่ยผมว่าอาจจะมีเนื้อหาที่แปลกใหม่หรือว่าเราเปิดโอกาสให้กับผู้ประกอบการมากขึ้นในการที่จะพาเขาเนี่ยออกตลาดต่างประเทศมีการเขาเรียกว่า
อืม อืม
create content ใหม่ๆมากขึ้นอย่างเงี้ยครับผมว่าน่าจะมีโอกาสมากตอนนี้ประเทศไทยผมว่าแซ่บอยู่แล้วครับดีอยู่แล้ว
แซ่บ
ใช่
อุดมสมบูรณ์ค่ะ
อุดมสมบูรณ์ครับ
อุดมสมบูรณ์กับพร้อม
โอเคพี่เต้อยากเสริมอะไรเพิ่มไหมคะ
ค่ะก็ชวนมาเทศกาลเราชวนมาเทศกาลเราเยอะๆนะครับแล้วก็ ปีนี้ก็พิเศษอยู่แล้วนะครับเป็นปีที่2แต่ว่าเราคิดว่าการเติบโตของเราตั้งแต่การเรียนรู้ของเราตั้งแต่ปีแรกอ่ะเราทำให้เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนได้รับประโยชน์สิทธิประโยชน์ที่ประเทศไทยที่พร้อมที่จะให้ผู้คุณเนี่ยอย่างเต็มที่ครับผม จ้ะ
ได้แซ่บแน่นอน
จ้า แซ่บแน่นอนแซ่บลืม
โอเคค่ะ
พริก10 เม็ด